สวัสดีครับ วันนี้เรามีตัวช่วยถ่ายรูปครับ เป็นตัว Ring Light แบบนี้ครับ เวลาเราจะไปถ่ายรูปแบบที่ที่ไม่มีปลั๊กไฟนะครับเราจะสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น ยู เอส บี ครับ ใส่ ยู เอส บี แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ ในกรณีที่เรามาแบบแสงแบบมืดๆนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อันนี้ก็เปิดได้นะครับ เปิดปุ๊บมาแล้วครับ สามารถปรับสีได้จากสีขาวกับสีส้มครับ ปรับไฟได้สองแบบนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายครับอ่ะเราเจอตู้เซเว่นครับ เห็นไหมครับว่าหน้าน้องจะมืดครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้ครับปุ๊บโอ้โหหน้าน้องสว่างขึ้นมาทันทีครับนี่ครับสว่างวาบครับ ผมจะใช้โหมดของการถ่ายรูปเป็นโหมดแสงไฟธรรมชาติ แล้วก็โหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ นี่ครับ มันก็จะแบบมีมิติแล้วก็สวยไปอีกแบบครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นเซเว่นตู้เซเว่นน้อยครับหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าถ้าโหมดบุคคลน่าจะต้องประมาณนี้ครับ ไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ โอเคจ้ะ ลองเล่นดูจ้ะ